สิ่งที่ไม่คาดฝันใดนะจะเกิดขึ้นกับคุณเนาะเรามาดูกันว่าสิ่งที่ไม่คาดฝันใดจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ สองเหรียญค่ะพลังงานของการปรับตัวนะคะการปรับตัว นะ ใครที่กำลังอยู่ในระหว่างการตัดสินใจหรืออะไรก็ตามหรือเป็นเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องความรู้สึกภายในของคุณก็ตามเนาะ สิ่งที่ ไม่คาดฝันนะจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะอืมน่าจะเกี่ยวกับเรื่องงานค่ะนี่เลยนะการเดินทางนะที่จะไปต่อนะ ไปต่อดีค่ะถ้าคุณคิดถึงจะตัดสินใจที่จะ ทำอะไรสักอย่างที่ มองเห็นอนาคตข้างหน้าเนาะนี่คือ Victory ค่ะถ้าคุณลังเลอยู่เนาะ Victory ค่ะกำลัง สิ่งใดก็ตามที่คุณคิดแล้วก็จะมุ่งหน้าไปสู่เป้าหมายนั้นเนาะแม่หมอเห็น Victory ขึ้นมานะคะความกังวลใดก็ตามที่คุณกังวลอยู่เนาะ ไม่ต้องกังวลนะคะมันขึ้นมาห้าเหรียญเนาะอย่ากังวลค่ะทำให้เต็มที่ทำให้สุดความสามารถของคุณนะ ไม่ว่าสภาวะภายนอกจะเป็นอย่างไรแม่หมอเชื่อว่าคุณสามารถที่จะ control จิตคุณได้เนาะ Victory ขึ้นมาเป็นพลังงานของนักรบอยู่แล้วเนาะแล้วก็ Strength ค่ะแม่หมอก็เชื่ออย่างนั้นเป็นพลังงานของนักรบแล้วคุณก็ ผ่านมาได้ ถึงณวันนี้นะแม่หมอเชื่อว่าแต่ก่อนคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ กว่าจะปรับตัวปรับสิ่งแวดล้อมทั้งภายในภายนอกคุณนะคะ ถึงจะมาเป็น Strength ได้ขนาดนี้นะคะแม่หมอว่าคุณอยู่ณ ปัจจุบันนี้แล้วคุณเชื่อมั่นเลยว่าตัวคุณไม่ว่าจะไปสะดุดเรื่องอะไรคุณสามารถแก้ไขได้ค่ะ คุณคือ Strength ค่ะนะ เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นแบบช็อกช็อกเรื่องราวที่มันไม่สามารถจะคุมอะไรได้มันคืออะไรอ่าจิตคุณจะ The Fool แม่หมอเคยฝ่ายดู The Fool ค่ะจิตวิญญาณที่มัน มันไม่สามารถมีสิ่งใดมากระทบคุณได้เลยนะจิตวิญญาณคุณจะ เหมือนกับ ปล่อยวางหรือและก็เฉยนะแม่หมอเชื่ออย่างนั้นเนาะคนที่เข้ามาดูแสดงว่าศีลต้องตรงกับแม่หมอคือคนที่ ทำ ปฏิบัติธรรมนั่งวิปัสสนากรรมฐานอยู่แล้วเนาะคือหรือพัฒนาจิตวิญญาณอยู่แล้วแม่หมอเชื่ออย่างนั้นค่ะนะ สามเหรียญค่ะปิดท้ายเนาะเป็นพลังงานที่ดีเป็นพลังงานที่ ภายในจิตคุณจะอยู่ กับคุณนะคนภายในคุณและตัวคุณเองนะเป็นการร่วมมือกันสนับสนุนกันค่ะสามเหรียญเนาะกูเห็นน้องแมวตอนนั้นนั่นคือสัญชาตญาณบางคนที่ ยังไม่มีได้ปฏิบัติธรรมคุณ